เมียให้ใบสำคัญการหย่ามาแล้วจะทำอย่างไรดี ใบสำคัญการหย่าแสดงว่านาย นางได้จดทะเบียนข้อตกลงหย่าณสำนักงานทะเบียนอำเภอจังหวัดเลขทะเบียนที่วันที่เดือนพ.ศ.ลงชื่อ นายทะเบียน บันทึกข้อตกลงการหย่าทั้งสองฝ่ายตกลงกันว่าสามีอย่าทำในสิ่งต่อไปนี้ 1. อย่าประพฤติชั่วมั่วอบายมุข 2. อย่าทอดทิ้งให้อดอยาก 3. อย่านอกใจ 4. อย่าทำให้อับอาย 5. อย่าทำให้ได้รับความเดือดร้อนเกินควร 6. อย่าทำให้โดนผู้อื่นดูถูก 7. อย่าทำร้ายทั้งร่างกายและจิตใจ 8. อย่าใส่ร้ายด่าทอหรือหมิ่นประมาท 9. อย่าออกนอกบ้านนานเกินควรหรือดึกดื่น ให้สามีปฏิบัติตามบันทึกนี้อย่างเคร่งครัด